สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคน พ้อกันเช้านี้กับวันที่ 21 พฤษภา 65 ได้จ้า ในเวลาโมงครึ่งพี่น้อง มื้อนี้เฮามาสวยแฮง เฮาก็เข้าป่าหาเห็ดนำกันพี่น้อง มื้อนี้มาลุ้นเบิ่งว่าเฮาสิได้เห็ดหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปนำกันเลยจ้า แหกหมานจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่เขียวจ้า ดินจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง ดอกสวยๆเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งเขาด้วยจ้า ดอกหนึ่ง พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว เห็ดระโงกสีส้มพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาเด้อ มื้อนี้ก็ได้ พุ้นน่ะ ดอกงามๆ เสียงคน เลือดขาลายจ้า อีกดอกหนึ่ง ดอกสวยๆเลยจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยพี่น้อง ที่แต่มันบาน กระตาพี่น้อง ได้ถ้วยหนึ่งเลยได้แกงนี่พี่น้องเอ้ย ขานกยูงจ้ะพี่น้อง พี่น้องมาพ้อหมู่เห็ดระโงกสีส้มพี่น้อง ส้มๆเหลืองๆเลยนี่พี่น้อง สิแม่นส้มแท้ก็บ่แม่น
หมานอีกแล้ว แต่ละมื้อบ่คือกันได้พี่น้อง เมื่อวานนี่หาว่าซั่น
มื้อนี้ก็พอได้เก็บอยู่
มื้อนี้ก็คือจั่งพอได้หาหม่องเก่าเลยพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ไข่มัน
เห็ดแต่ละมื้อนี่บ่คือเก่า ลางมื้อก็ โอ้ย ตาย หมดเสียดายเด้บาดนี้
เสียดายก็บ่เอา
ลางมื้อก็บ่คือเก่าเด้พี่น้อง ลางมื้อก็น้อย ลางมื้อก็หลายได้เห็ด หมดแล้วบ่พี่น้อง เก็บไปเรื่อยจ้ะ มื้อนี้เก็บเรื่อยๆ บ่ได้ดอกมัน บ่ได้ดอกมัน ดอกงามๆเลย สองดอก โงกสีส้มคือเก่าแล้วพี่น้อง ส้มเหลืองๆ นี่ เห็ดมื้อนี้มีพอได้เก็บกว่ามื้อวานนี่ มื้อวานหายากยากพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกขาวมาจากพี่น้องนี่ พี่น้องสิปาดเบิ่งให้เบิ่ง นี่เห็ดระโงกมันสิเป็นวันจังซี่พี่น้องนี่ เป็นวันกลางๆอยู่นี่ นี่ เห็ดระงากสิบ่มี เขาหัวหยองจ้า เขาคือเก่า ดอกสวยๆเลย ดอกจีมัน เห็ดผึ้งเขาหัวหยอง โงกสีส้มอีกแล้วพี่น้อง จะดอกงามๆนี่จ้ะ โงกสีเหลืองจ้ะพี่น้อง จะดอก หมู่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ แต่ว่าพอได้เก็บอยู่ เลือดขาลายจ้า ดอกหนึ่ง ของหัวหยองจ้า ดอกหนึ่ง ไปละ อุ้ย มันเถาเนาะ ขาโกน กี่ดอกหนึ่ง พี่น้อง เมี่ยงสิตอม งามแฮง
ออกบ่มีหมู่เลยดอกนี่
เอาพอแม่กับลูกเด้อพี่น้อง ระโงกสีเหลืองจ้า นี่แหละพี่น้อง ต่างกันแฮง ส้มกระต่ายเด้อจ้องพี่น้อง ส้มกระต่ายให้แน่จ้า ได้แน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้เห็ดมีกว่าเมื่อวานพี่น้องเอ้ย ขาวจ้าพี่น้อง จูมเด้อจ้า ล่างถอกจากโบกใหม่ๆเลย เห็ดผึ้งเขาจ้าพี่น้อง ดอกที่สวยเลย สองดอก ดอกหนึ่ง ผึ้งเขาหัวหยองจ้า ดอกหนึ่ง อุ้ย
ขางาม
เกี่ยวออกข้างงามเฮีย พอได้เก็บอยู่พี่น้อง เห็ดก็ได้ โอ้ย เปื่อยเนาะ นี่นี่นี่ดอกนี่ โอ้ย งามเฮีย เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง ดอกสวยๆเลย
เห็ดไข่ของแท้
มันเป็นไข่ดงเลยติ
บ่แม่นไข่ดงละ ไข่ของแท้ล่ะนี่ บางคนก็เอิ้นเห็ดโพน
โอ้ย หอยเดือกินได้ทางนี้ ยังเห็นโตมันอยู่ เขาหัวหยองจ้ะพี่น้อง
โอ้ย งามๆเลย
นี่ดอกหนึ่งเห็นบ่
คอยดู คอยดู
มองแตนได้พี่น้องเอ้ย มีแตนได้อยู่นี่ จังว่าค่อยๆเอา ผุนดอกหนึ่ง
ค่อยๆยื้อเอา
เอ้า ได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง หัวนั่นสิเก็บเอาเลย แตน แตนบ่กล้า เนี่ยพี่น้อง ดอกนี้งามแฮง มีสองดอกอีก แมงตอม แมงโหลดหน้าพี่น้องเอ้ย มันแมงมันตอม นี่บ่แมงมันตอมเห็นบ่
เอาดอกนี้ก่อน
ดอกงามเนาะ ออกบ่หลายคืองวดมันหันพี่น้อง ออกห่างๆ โอ้ย ดอกนี่ได้ไหนล่ะ เห็ดเผิ้งเขาหัวหยองอีกแล้วจ้าพี่น้อง ที่สวยเลย
หมานอีกแล้วมื้อนี้ หมานเห็ดเผิ้งเขาหัวหยอง
มันหมานเด้อมื้อนี้ ดอกน้อยมันหลายอยู่ ดอกน้อยมันสิ
อย่าปก
เผิ้งเขาอีกแล้วจ้า ที่สวยเลย มีลมปังงางเลย นี่เพิ่งเขากำลังจะออกอีกพี่น้อง
อุ้ยดอกอุปุ
ที่เด็กพี่น้อง เห็ดผึ่งเขากำลังจะออกอีกพี่น้องเอ้ย มาจนนั้นบ่ได้หลาย เก็บผักช่องเลย งามๆเลยจ้ะ พี่
เปิดออก
เดี๋ยวมาอันแมงตอแมนลูกพี่น้อง
นี่งามเนาะ นี่บ่ต้อง
พี่เด้
เอาเด้อ
พี่ข้างใต้เงาก็มี
อันนี้ก่อน
กดความเป็นก่อน ผมเขาเคยเก็บได้พี่น้อง นี่สองดอก ผมเขาเคยเก็บจ้ะ ตอนนี้เอาสองดอกนี้ก่อน
ใช่ละ
นี่ดิ
เอ๊ะ เห็นอีกบ่
เห็นอยู่ พี่
เอ๊ะ
มันตอม บุญแม่งตอมแม่นโลดพี่น้อง โอ้ยบ่มี <laughs> โอ้ยจนตัวพญากรบ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดพี่น้องเลย นี่ดิ ตอมแมงแมงนี่แม่นโลดนี่
ดอกงามเนาะ
โอ้คนนี้ก็แม่นสองดอก แม่นบ่ทางเดี๋ยวไปคือทางมันตอม เดี๋ยวดอกน้อยมัน
ดอกน้อย
เอาเก็บมืออื่นเนาะ
คุณฟังเขา
พี่เดี๋ยวนี้สองดอกพี่
เปิดใหม่ๆของให้ โอ้ยงามตัวนี้ อ่ะ ดอกปุวิเท่านี้โอ้ย
ผ่านเนาะแนวนี้เนาะ พี่ดอกพุ่น โอ้ยดอกนี้แม่งเก็บบ่โลดอ่ะ หามึงอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
หาเบิ่ง
เพียงแค่นั้นพี่ยังตอน
ดอกจีมันพี่น้อง สองดอกเอา
เอาดอกนึง
โอ้ยจีมัน
มื้ออื่นน่ะเจ็ดบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> มันแหวบมันแหวบ มุมที่เขาเคยเก็บได้พี่น้องเลย อุ้ แม่มันกินมัน สีเหลืองจ้ะพี่น้อง อุ้ย ออกเลิกเฮ
มันออกเลิกแห้ง
เดี๋ยวจะขา
เหลืองกับเหลืองอ่อยๆเนาะบ่แม่นขี้เหม็น
เหลืองงาม เขาเป็นขี้หมิ่นพี่น้องเอ้ย งามแฮะ อันนี้ก็สีมันที่เก่าแล้วพี่น้อง พอได้เก็บอยู่
คือสิมานกวงหวานอยู่เนาะ
จังหวะที่ละพ่อในหู <laughs> พี่น้องเลย เปิ้นสรุปเด้อพี่น้อง มันสิได้เต็มกระตาบ่มานี่ นี่ไหนตาอันนี้มันกระตาพี่น้องมันจุ่มกระตาบาดนี่ นั่น สิได้เครื่องแล้วพี่น้อง สิได้เครื่องกระตาแล้วจ้า หมวกสีสมจ้ะพี่น้อง
คือสิพ่อได้เก็บอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
เมื่อวานนี่ย่าง
จนขาลาว
3 กิโลก็บ่ได้พอ2 ดอกตั้งเถื่อ
หาอย่างได้หมูหวานเนาะ
โอ้เมื่อวานหาอย่างแห้ง
วันนี้ก็พอได้เก็บอยู่พี่น้อง ในเครื่องกระตาไว้ก็หมูหวานอยู่ ถ้ามาสวยนะพี่น้อง เก็บบาน ของเขาหัวหยองอีกแล้วจ้าอุ้ยซองดอก
2 ดอก
เรียกซะโอ้แม่ นึกว่าสามดอกเห็นอันใบใหม่
ขนาด โอ้โห
เอาถึงก้อนกันเลย
ขนาด โอ้โห
ระวังดอกหน่อย โอ้ พี่น้องเอ้ยมันเปื่อยตอนนี้
มันเปื่อย
มันเปื่อย นี่ดอกหนึ่งเอาถึงก้อน ถึงเสียบตัวนี้พี่น้องเอ้ย
ได้
นี่
เปิดออกก่อน
ดูสิ เอาไหวเนาะไหวเนาะเอาเบิ่งมาพี่น้องเอ้ย
นี่ดิ
เฮ้ย
นี่ใต้ไม้
เอานี่ เอาตัวนั้นเอาไว้บ้านไว้เก็บนี่ นี่ดอกเดียวได้พี่น้องมัน หมูนี่ มันมีหมูมีผวกเลย เห็ดผึ้งแดงรังแตกพี่น้อง ดอกที่สวยเลย น้อง โอ้ยใส่ได้อยู่ด้วยนี่ แกงได้ได้พี่น้องผู้ได้มักอันนี้แน่เนาะ นี่ดอกหนึ่ง ไปแกงลองเบิ่งเบิ่ง เห็ดบานซ้ำนี่มันสิแสบบ่ สองดอกใหญ่ๆถ้วยนึงเลยนี่ หมวกสีแดงเลยพี่น้อง นี่จะมันสีแดงแถพี่น้องแดง มันมี ดอกแกมเลย มันมีสีแกมเลย ขากระแดงเลยนี่พี่น้อง กำลังออกอีกแค่นี่ หมู่มันก็ดอกทวนเนี่ยนี่ เนาะ ไป ไปต่อพี่น้อง มาเบิ่งมา ไข่เห็ดระโงกพี่น้องเอ้ย มา
หม่องกำลังออกก็มี
เออ กำลังออกก็มีพี่น้อง
นั่น
น่ะ อุ้ย
ไข่มัน
อุ้ย ไข่มัน
เอาไว้เป็นหยังไข่หน่อยนะ
นี่บ่ เอาไว้ก็เอาไว้ งามเลย เอาไว้จ้ะ นี่ปลูกแห้งแล้วนี่จ้ะ มาสิโตพี่ สามดอก สี่ดอก
กำลังไข่
ตัวเฒ่าก็มีเด้พี่น้อง ตัวบานตัวเฒ่าก็มี เอาปาด เฮาก็ปาดใส่หม่องเก่ามัน ฝนตกมามันก็ยุบลงคือกันพี่น้องเอ้ย เสือมัน หม่องเก่ามัน เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยจ้ะพี่น้อง เก็บไข่เป็ดก่อนเด้อ
ไข่เป็ดไข่ไก่ อุ้ย
มาไข่อีหยังอยู่ในป่า เป็ดมาไข่อยู่ในป่าเด้อพี่น้องนี่ มึงติล่ะ ป๊าด
กำหัว
เดี๋ยวสิกำเบิ่งดู
โอ้ย
ต้นเตี้ยจ้า ขาอยากบาวๆเด้อพี่น้อง ขามันจะวาวๆ สีขาวจ้ะพี่น้อง เผิ้งขานกยูงจ้ะพี่น้อง งามๆเลย โอ้ กระดอกหน่อยจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ก็โงกหน่อย ขานกยูงจ้ะพี่น้อง
สมชื่อเนาะ
สมชื่อขานกยูง ขานกยูงก็ยาวๆสิล่ะ นกยูงก็ได้ มีดอกหนึ่งพี่น้อง
คุณแม่มันเจ๊เลย
ไป
มันมือเจ้าน่ะ
นี่ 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 นี่
เออ
ไปเก็บมื้ออื่นเนาะ มันน้อยแห้งนี่
ไปเก็บมื้ออื่น ใส่นี่อีกบ่
หมดแล้ว ขามันโยงอีกแล้วจ้าพี่น้อง ดอกยาวๆ ขายาวๆเลย ขาน้องโยงอีกแล้วจ้า งามๆเลย
ขอมือนกยูง
แซ่บอยู่เด้อจ้า
เห็ดเผิ้งนกยูง
นกยูงอีกแล้วจ้า ดอกน้อยเด้อพี่น้องนี่ ดอกน้อยมัน ผุ่นดอกหนึ่ง นี่ละ จูมๆแนวนี้พี่น้อง เอาไปนึ่งจ้ำแจ่วนี่แซ่บเด้อจ้า เห็ดแต่ละชนิดนี่สิแซ่บคนละแบบเด้อพี่น้อง แซ่บคนละแบบจ้า แดงจ้า กำลังเกิดก็มีเห็ดผึ้งแดงพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่ง ข้อยเห็นช็อตเด็ดแล้วพี่น้อง ระโงกสีส้มพี่น้อง แบบสวยงามเลยพี่น้องจ้า มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง พุ่น
พุ่นบ่ทันได้กวาดเด้พี่น้อง
ให้พี่น้องเบิ่งแล้ว เขาจังสิถ่ายภาพนิ่งไว้ ถ่ายภาพพี่น้อง
ตัวนี้บ่ทันได้เอาใบตองออก
เบิ่งแน่พี่น้อง งามบ่
พุ่น
ดีใจแฮงเลยบาดพี่น้อง ภาพเด็ดได้พี่น้องเอ้ย ช็อตเด็ด ช็อตเด็ดอีกแล้ว
สวยงามขนาด มันสิเอาใบตองออกถ่ายภาพบาดนี้
ถ่ายภาพไม่เป็นได้บาดพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้บ่ทันได้เอาใบตองออก นี่ธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ย
เห็ดธรรมชาติ บ่แม่นเห็ดปลูกเด้อจ้า
ตัวนี้ธรรมชาติ โอ้ย ดีใจว่าซั่นเลย
โอ้ย ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด
ยายกรฟ้อนแยงๆเลย เพิ่นดีใจแฮง แต่ว่าหากบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ตอนฟ้อนว่าจะ
<laughs> ตอนฟ้อนบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ถ่ายนำบ่ทันพี่น้อง <laughs> เอาใบตองออกก่อนพี่น้อง จังสิให้ยายกรเก็บให้เบิ่งบัด
ถ่ายภาพก็ โงกสีขาวจ้ะพี่น้อง เก็บสีขาวแล้วไปเก็บหมู่ใหญ่พี่น้องบัดนี้ อยู่ใกล้ๆกันนะจ๊ะ ก็หมู่ใหญ่ๆของหันนี่
ไป ตามไปเลย
มาเก็บหมู่ใหญ่บัดพี่น้อง ช็อตเด็ดเนาะ
คุณยายกรย่างก่อนละพี่น้อง
มานั่งเฝ้าเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นไปนั่งถ่า หมู่ตัวเพิ่นพ้อ ฟ้อนย่องๆอยู่ เพิ่นดีใจหลาย ถ่ายนำบ่ทันพี่น้อง ตอนเพิ่นฟ้อนถ่ายนำบ่ทัน
อยากอายพี่น้อง อยากอายพี่น้อง
เอาเลย
แม่มาเก็บได้บาดนี่
พุ่น เอาดอกหน่อยนี่ก่อน
เอาดอกหน่อยก่อนเนาะ นี่ละ ช็อตเด็ดเฮาพี่น้อง นับเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มีจักดอก พอนับแล้ว 30 กว่านะคือ อันนับบ่ผิดเด้ ก็นับชุดได้ละ นับฮอด 30 ก็เลยเซานับ โอ้ย งามคักงามแน่ทีละพี่น้อง ฟ้าเห็ดสวยอยู่ มาอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ก็หาเห็ดง่ายกว่าเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่หายากแฮงพี่น้องเอ้ย เที่ยสิได้แต่ละดอกนี่ มื้อนี้หาง่ายกว่าเมื่อวานนี่ โอ้ย ดอกงามเลยตัวนี้ นี่ดอกอื่นก็มีด้วยนี่ ดอกหน่อยแห้ง
เอาไว้ เอาไว้
หน่อยเนาะ หน่อยแห้งนะ เดี๋ยวเก็บอีกแท้มื้ออื่น มันเก่านี่ กวาดแป้นเอือดเตือดได้พี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวงับก่อน
เบิ่งไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ว่าเฮาสิได้พ้อหมู่ใหญ่อีกบ่ เบิ่งไปเรื่อยๆจ้า พ้อเห็ดแนวนี่บ่เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ย่างจนว่าบ่เห็น จังเห็ดแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย เมื่อยบาดนี้ เห็ดบ่เห็นแล้วก็ได้ก็เมื่อย ยับกระตาก่อนพี่น้องเอ้ย ยายก่อนก็นั่งพับเพียบ ถือกล่องได้บาด ยุงก็กัดพอยุง มีดอกบานพอดอกหมู่นี่ งามคักงามแน่ งวกสีส้ม แกงแซ่บยังแน่พี่น้องเลย ขาเห็ดก็สวยอยู่ มันขาเห็ดปวก ขยับโตกันเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บแล้วจังสิให้พี่น้องเบิ่งกะต่าอีก เอามาส่งกะต่าพี่น้องบาดนี้ บ่ทันได้จัดดีปานใดเด้อพี่น้อง สิเต็มแล้วจ้า ใกล้สิเต็มแล้วกะต่า เฮาบ่ทันได้เลี้ยงดีอยู่ เดี๋ยวสิเลี้ยงดีๆอยู่พี่น้อง สิใส่ได้หลายนะ ถ้าเฮาไปพ้อหมู่ใหญ่ ไป ดอกนี้ได้บ่ บ่ได้ พี่น้อง คืองาม คือยาวคักยาวแน่เลย เพิ่งข้างโยงจ้า วิดอยู่บ่กะต่านี่ อย่าบ่วิดกะต่า ดอกงามๆเลยจ้ะ เพิ่งข้างโยงจ้า มาพ้ออีกแล้วจ้า ละโงกสีส้มจ้ะพี่น้อง กำลังออกจากอันโบกใหม่ๆเลย
เบา
มื้อแลงนี่บานได้นี่พี่น้อง มันห้ามบ่เห็นก่อนนี่ มามื้ออื่นกับบานดีละ ละโงกมันเกิดไวบานไว มันคือเห็ดเผิง เห็ดเผิงมันเกิดช้า ใหญ่ช้า หอยเดือกิน เห็ดจ้า ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง มีแต่เห็ดละโงก เห็ดเผิ้งเขานะพี่น้องเนาะ แต่เห็ดเผิ้งขานุ่งโยง ขายาวๆ สิกลับบ้านละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนี่ด้วยจ้า ถ้ารอเบิ่งอีกนะพี่น้อง เห็ดมันสิออกไปเรื่อยๆบ่ มื้ออื่นเฮากะหันบ่ยากหยัง เฮากะสิมาคือเก่าละจ้า หันบ่ติดธุระอิหยัง พิกัดเฮากะอำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล ป่านาจะหลวยนี่ละจ้า วัดภูพระลานสูงเฮานี่ละจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า